การตกปลาคือกีฬาและการหาเลี้ยงชีพอย่างหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำบาปควรหาโอกาสไปทำบุญด้วย โดนจนได้ครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เมื่อกี้จังหวะ จังหวะฝน ฝนกำลังจะลงเม็ดนะครับ เห็นจังหวะมัน จังหวะฝนกำลังลงเม็ดเงียบๆนะครับ เลือดสาดเลยครับ เลือดสาดเลยนะครับ ตัวนี้ ต้องขอ อภัยด้วยสำหรับใครที่ กลัวเลือดนะครับ นี่เลือดสาดเลยเต็มปากเนี่ย สีดำตาแดงนะครับ ชัดๆเลยกบยางใบโพ สีดำตาแดง นะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าฝนมันตก แต่ว่าไม่ได้ตกแรงนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบยางน้าโหน่งโป้งชึ่ง กบยางใบโพ สีดำตาแดง ขอบคุณครับ